พระนเรศวรน่ะเคยมาเหยียบตรงนี้ด้วยใช่ไหมครับ
อ๋อ
ก็เลยทำศาลไว้เนี่ยครับ
อ๋อนี่ก็แต่เป็นก็มูใต้อ่ะก็เปิ้นมันก็มีมาหึงหนาวอ่ะก็จะเป็นลายใต้อ่ะที่เปิ้นเฮ็ดกันอยู่
อ๋อ อ๋อครับผม
เนี่ย
สวยงามมากนะครับอันนี้เป็น เจดีย์ไทยใหญ่นะครับซึ่งคำว่ากองมูแปลว่าเจดีย์เนาะ
อ๋อ
ครับผมเราก็ได้เรียนภาษาไทยใหญ่ด้วยคำว่ากองมูแปลว่าเจดีย์นะครับอันนี้อยู่มานานมากแล้วนะครับลายมือที่เราเห็นเนี่ย เป็นแบบ ของเป็นศิลปะไทยใหญ่ใช่ไหมครับ
อ๋อ ก็แต่มีจื้อมันอยู่อ๋อ
โอ้ แล้วไอคนที่ทำเนี่ยเป็นคน ไอคนที่วาดพวกเนี้ยเป็นคนไทยใหญ่หรือว่าคนอะไรครับ
เป็นก้นไตแกอ่ะ
โอ้ยสุดยอดคนที่วาดพวกเนี้ยเป็นคนไทยใหญ่นะครับลายมือพวกนี้สวยมากเลยนะครับแต่ข้างในเราไม่เข้าไปดีกว่านะครับเพราะว่าเนื่องจากว่ามันค่ำมากแล้วนะครับแล้วเมื่อกี้ผมสะดุดเห็นอันเนี้ย อันนี้คืออะไรครับ
อ๋ออันนี้จะเป็นศาลสมเด็จพระนเรศวรเนาะ
อ๋อ
ที่ก้นไตเฮาอยู่ยำกัน
ก็คือว่านอกจากที่เป็นแบบมีเจดีย์เก่าๆแล้วตรงเมื่อกี้ที่เราเข้าไปเมื่อกี้ก็เป็นห้องประวัติศาสตร์ไทยใหญ่แล้วยังมามีศาลสมเด็จพระนเรศวรนะครับซึ่งใหญ่ๆนี่จะเห็นได้ไกล จะเห็น ไก่เนี่ยเราก็พอทราบได้ว่าเป็นศาลสมเด็จพระนเรศวรนะครับ
อ๋อ ก็เปิ้นมาเล่นกันก็เปิ้น มาถ่ายรูปกันอยู่แล้วก็เปิ้นเข้ากับไหว้กันตั้งในเพราะว่าเปิ้น อยู่กันว่าพระนเรศวรยามมาอยู่ไกลในนั้นเนาะ
อ๋อ
ก็เลยมาตั้งอ่ะ
ก็คือว่าจุดแลนด์มาร์คของตรงเนี้ยถ้าเรามาถึงเราต้องถ่ายเพราะว่ามันจะมีสุดเขตประเทศไทยแล้วก็มีคำว่าศาลสมเด็จพระนเรศวรเพราะว่าน้องผมบอกว่า คนไทยใหญ่เชื่อว่าพระนเรศวรน่ะเคยมาเหยียบตรงนี้ด้วยใช่ไหมครับ
อ๋อ
ก็เลยทำศาลไว้เนี่ยครับ ก็คือทำศาลของท่านไว้ตรงนี้ก็คือมีความเชื่อว่าพระนเรศวรนั้นเคยยกทัพมาตรงนี้ใช่ไหมครับแสดงว่าเมื่อก่อนก็
อ๋อ
เชื่อว่าตรงนี้เป็นทางผ่านนะสิ
อ๋อตั้งในก็จะเป็นตั้งผ่านให้เนาะ
ว้าวเอ้ยผมว่าน่ามาเที่ยวนะครับ นอกจากเจดีย์สวยมีหลายๆอย่างแล้วก็น้องเขาบอกว่าตรงเนี้ยเคยเป็นทางผ่านของสัตว์เคยเป็นทางผ่านของทัพพระนเรศวรที่จะยกไปช่วยคนไทยใหญ่เนาะ
อ๋อ
แล้วก็คือคนไทยใหญ่ นับถือไหมครับ
นับถือเอาเปิ้นได้อยู่ยำกันเนาะแกมาว่ากันก็บ่เป็นงานหยังก็เปิ้นแกมาอยู่กัน
อ๋อก็คือถ้าเป็นงานใหญ่ๆเราก็ใส่ชุดไทยใหญ่สวยๆแล้วก็มาแบบ มาถวายที่วัดแล้วก็มาถวายเจดีย์แล้วก็มากราบไหว้พระนเรศวรด้วยใช่ไหมครับอันนี้คือคนไทยใหญ่ยังนับถือพระนเรศวรเพราะเห็นว่าน้องเขาบอกเมื่อกี้ว่าพระนเรศวรน่ะเคยยกทัพมาผ่านตรงนี้เคยที่จะไปช่วยไทยใหญ่ตีพม่านะครับก็คือว่าเคยผ่านตรงนี้แต่
อ๋อ
จริงหรือเปล่าอันนั้นก็เป็นเรื่องของประวัติศาสตร์นะครับแต่นี่คือเป็นความเชื่อไทยใหญ่ที่ปลูกฝังว่า ไทยใหญ่พระนเรศวรเคยผ่านทางนี้นะครับ ก็คือเนี่ยครับศาลสมเด็จพระนเรศวรใหญ่กว่าไอ หอนั้นอีกนะครับ ก็คืออันนี้คือคนไทยใหญ่เขานับถือนะครับ
อ๋อก็เปิ้นมาเหลกันก็เปิ้นว่าเปิ้นได้มาเหลกันที่วัดฟ้าเวียงอินนะว่าพ่อเปิ้นอยู่ว่าป้อมไปเลยมาเหลที่วัดฟ้าเวียงอินก็ไปมาถึงเวียงแหงแค่ไหนอ๋อ
อ๋อ ครับผมก็คือถ้ายังไม่มาถึงไอ้ตรงนี้เนี่ย แสดงว่าเรามาไม่ถึงเวียงแหง
อ๋อ
เวียงแหงเนี่ยเป็นชุมชนของหมู่บ้านของชาวไทยใหญ่เนาะส่วนใหญ่มีแต่ไทยใหญ่
อ๋อ
ก็คือ ถ้าใครมาเที่ยวเวียงแหงต้องมาถึงตรงนี้นะครับ มีศาลสมเด็จพระนเรศวรมีเจดีย์สวยๆเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นศิลปะวัฒนธรรม เป็นลายมือไทยใหญ่อะแล้วก็คือแบบ ทรงสวยมากเลยนะครับเจดีย์ แล้วก็มีอะไรอีกครับ เดี๋ยวที่น้องยังไม่ได้ฝากยังไม่ได้บอก
อ๋อเฮาก็ฝากติดตามช่องแล้วก็กดไลก์กดแชร์แล้วกดกระดิ่งตั้งใจเจ้าหมอ
ครับผมก็อย่าลืมกดติดตามช่องแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ ซึ่งตรงนี้พามาเที่ยวนี้ก็น้องเขาก็ให้ความรู้ผมเยอะเลยนะครับ ผมไม่เคยทราบว่าตรงนี้เป็นทางผ่านของสมเด็จพระนเรศวรยังไงก็น้องเก่งมากนะครับ แล้วก็ ขอบคุณมากๆที่มาให้เกียรติออกรายการเรานะครับ ขอบคุณมากครับ